วันนี้เนี่ยเราจะมาพยากรณ์ด้วยตำราญี่ปุ่น วันนี้ผมก็ได้ทำการใช้วิชาคิงะคุของญี่ปุ่นนะครับโหราศาสตร์ญี่ปุ่นมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์ซึ่งตำรานี้ครอบคลุมทั้งชีวิตสำหรับบุคคลที่เกิดในวันเสาร์ตามตำราโหราศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับเป็นคนที่บางครั้งคนที่ไม่รู้จักจะมองว่าเป็นคนเย่อหยิ่งโอหังอวดดีเพราะสิ่งที่แสดงออกหรือสิ่งที่คนอื่นมองเห็นจะมองว่าเราเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงแต่จริงๆแล้วถ้าได้สัมผัสจริงๆแล้วจะรู้ว่ามันกลับด้านกันเลยมันไม่ใช่เลยนะครับเป็นคนไม่ชอบวุ่นวายกับใครนักนะครับมีอะไรเดือดร้อนก็ไม่ยอมขอร้องใครเพียงแต่ชอบอยู่ตามลำพังหรือแก้ปัญหาด้วยตัวเองคนเดียวเท่านั้นครับแต่ในใจนะครับเป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครมีความสุขุมเยือกเย็นมานะบากบั่นไม่ย่อท้อรักการทำงานภาคเพียรสร้างหลักฐานด้วยตัวเองครับเป็นคนไม่คิดจะเอารัดเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบมักดูแลผลประโยชน์ให้ตัวเองจนคนอื่นดูเป็นว่าเราเห็นแก่ตัวไม่เอาใครจะช่วยเหลือเจือจุนเฉพาะคนใกล้ชิดหรือพี่น้องเท่านั้นแต่กับพี่น้องญาติมิตรมักจะไม่ค่อยดีต่อกันมากนะครับบางครั้งอาจจะทำเร็วๆกับเราหรือว่าอาจจะเอาเปรียบเรามากๆโดยสั่งกระทั่งว่าเราดีกับเขาไปสุดๆนะครับชอบความสุขสบายใจอยู่กับเพื่อนฝูงที่เลือกคบมักมีปัญหาเพราะเพื่อนเป็นคนที่รู้จักเก็บออมมัธยัสถ์แต่ถ้าคบคนไม่ดีจะไปทางเสียหายเลยครับคบคนชั่วนี่ก็คือพาไปเสียผู้เสียคนและก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งบางครั้งใช้จ่ายเงินไม่ค่อยมีประโยชน์ครับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพูดจาทะนงองอาจพูดในความเป็นจริงแต่เหมือนกับว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นไปเรื่อยไม่เห็นแก่ความรู้สึกของเขาบ้างนะครับถ้าพูดเรื่องธุรกิจการงานจะน่าเชื่อถือนำประโยชน์มาให้ได้ดีการพูดจาเด็ดขาดมีน้ำหนักผู้หลักผู้ใหญ่นิยมเอ็นดูนะครับมีความกัดกุ้มสับสนจากความคิดมากของตัวเองที่ขี้กลัวขี้ระแวงคิดเล็กคิดน้อยแม้จะถือดีในตัวเองแต่ก็ไม่ชอบเห็นใครดีกว่าพาลเกเรดื้อเงียบแค้นแรงโทสะแรงนะครับสำหรับคนวันเสาร์แล้วก็เป็นผู้ชายนะครับเป็นคนใจกล้าแบบดื้อเงียบคือไม่เอะอะผงผางแต่ถ้ามีเรื่องแล้วจะแสดงออกอย่างรุนแรงครับมีความดุดันก้าวร้าวอยู่ในตัวบุคลิกเยือกเย็นชอบความสุขสำราญใจไม่ชอบความเคร่งเครียดครับวันเสาร์ได้เป็นผู้หญิงนะฮะเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนคิดแล้วคิดอีกใจเย็นแต่หึงแรงถ้ามีโมโหแล้วจะอาละวาดหนักนะครับไม่ชอบเข้าสังคมวุ่นวายแต่กลับมีเพื่อนมากนะครับช่วงเกณฑ์อายุ 1-6 ขวบนะครับต้องย้ายจังหวัดหรือไปอยู่กับญาติที่ผิวขาวนะครับอาจจะมีเกณฑ์พลัดพรากจากพ่อแม่หรืออาจจะเสียพ่อก่อนแม่หรือว่าพ่อแม่ต้องแยกทางกันนะครับช่วง 7-12 ปีครับขาดความสุขสนานเฮฮาตามประสาเด็กมีโรคภัยไข้เจ็บหรือความทุกข์ใจเล็กน้อยมีโอกาสเฉียดตายเสี่ยงตายหรือป่วยหนักครับช่วงอายุ 13-16 ปีนะครับพบกับความอบอุ่นสุขกายสบายใจมีคนสนับสนุนค้ำจุนไม่ให้ลำบากครับช่วงอายุ 17-18 ปีนะครับเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางได้รับความสมหวังสมปรารถนาปลอดโปร่งสดใสครับช่วงอายุ 19-20 ดวงรุ่งโรจน์มีโชควาสนาได้ก้าวไกลในทางราบรื่นมีเงินทองเกียรติยศดีครับช่วงอายุ 24 ปีครับมีฝนกระหน่ำลงมาให้เปียกปอนยุ่งยากใจกายเกิดการพลิกผันทุกระทมครับช่วงอายุ 25-27 ปีครับไม่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลโดดเดี่ยวล้มเหลวผิดหวังเจ็บป่วยกัดกุ้มครับช่วงอายุ 28-30 ปีฝนซาฟ้าใสมีคนผลักดันค้ำชูหนทางสว่างสดชื่นมีความหวังใหม่ๆครับช่วงอายุ 31-32 ปีครับได้ตั้งหลักปักฐานหรือมีครอบครัวประสบความสำเร็จชีวิตอบอุ่นมากขึ้นนะครับช่วงอายุ 33-35 ปีดวงสดใสโชติช่วงมั่งมีสีสุขธุรกิจรุ่งเรืองมีโชคลาภชัยชนะวาสนาดีมากครับช่วงอายุ 36-38 ปีมีอุปสรรคเข้ามาหมดเงินหมดทองหมดความสุขใจมีเรื่องยุ่งยากต้องแก้ไขครับช่วงอายุ 39-41 ปีเคราะห์ร้ายยังคงคุกคามเหนื่อยใจทุกกายเจ็บป่วยหรือเจอแต่เรื่องร้ายอย่าประมาทช่วงอายุ 42-44 ปีครับผ่านช่วงทุกข์ร้อนมีคนส่งเสริมด้วยดีได้หนทางใหม่ที่ราบรื่นก้าวไกลดังหวังครับช่วงอายุ 45-48 ปีดวงชะตาโดดเด่นมีเกียรติฐานะสูงหลักฐานมั่นคงยืนได้สูงและเป็นความสุขครับช่วงอายุ 49-50 ครับเจอคลื่นลมถาโถมเข้ามารบกวนทำให้ส่วนเซแต่ก็ไม่ถึงกับล้มเหลวและร่มนะครับช่วงอายุ 51-53 ปีครับมรสุมใหญ่กระหน่ำซ้ำเข้ามาครับเรือร่มต้องเดือดร้อนวุ่นวายสาหัสอาจเจ็บป่วยเป็นทุกข์ช่วงอายุ 54-58 ปีหมดทุกข์หมดโศกได้สุขสบายใจมีฐานะความเป็นอยู่มั่นคงได้พบทางสดใสใหม่ๆครับช่วง 59-61 ปีชีวิตโชติช่วงร่ำรวยเงินทองมีความสำเร็จสมที่คาดหวังมีเกียรติมีฐานะเป็นเลิศครับช่วง 62-65 ปีมีปัญหาบั่นทอนความสุขเรื่องวุ่นวายต่างๆผัดกันเข้ามาก่อกวนเสียเงินเสียใจครับช่วง 66-68 ปีเคราะห์ร้ายครับแม้มีฐานะดีแต่จะมีเรื่องผิดพลาดต้องเสียใจหรือว่าเจ็บไข้ครับช่วง 69-72 ปีพ้นปัญหากวนใจนะครับมีคนช่วยเหลือยกย่องอย่างดีมีแต่ความสบายใจหมดทุกข์หมดโศกนะครับช่วงอายุ 73-76 ปีครับได้อยู่เย็นเป็นสุขสมดังหวังควรทำบุญกุศลให้มากๆครับช่วง 77-80 ปีมีเคราะห์มีภัยอาจจะถึงคาดนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับวันที่เป็นมิตรได้แก่วันอังคารครับวันที่เป็นศัตรูได้แก่วันเสาร์วันเนื้อคู่ได้แก่วันอาทิตย์ครับรูปร่างสูงหรือร่างใหญ่เดินทอดน่องผิวขาวเหลืองนะครับอาชีพครับทำราชการทำเกษตรทำเกี่ยวกับพืชพันธุ์อาหารกฎหมายการก่อสร้างเกี่ยวกับวิศวะตำรวจนักบัญชีร่ำรวยครับดวงชะตาโดยสรุปครับไม่ค่อยผูกพันกับพี่น้องหรือเพื่อนฝูงเพื่อนไม่ค่อยจริงใจจะได้ดีถิ่นอื่นไม่ใช่บ้านเกิดของตนมีปัญหาเพราะการคบคนครับ กำไรหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ